ลุกนะ ลุกเลยหนึ่งสองสาม ลุกหนึ่งสองสาม มากินข้าวแล้วลูก
เข้ามาดูพวกหนูแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ
สวยจ๋าสวยมานี่มา มานี่มา มาแล้วข้าวสวยมาแล้วสวัสดีค่ะ ข้าวสวยของเรามาแล้ว วิเศษถ้าขยับได้อย่างข้าวสวยก็คงจะดีนะคะอย่างน้อยให้ได้กับข้าวสวยเหมือนข้าวใหม่แล้วข้าวสวยและข้าวใหม่นะคะคงจะดีนะคะวิเศษอะ ถ้าเขาแบบขยับตัวได้เขาเดินได้ก็จะได้แบบว่ากล้ามเนื้อเขาจะไม่ได้อยู่นิ่งจนเกินไปนะคะ เดินล้มเดินล้มก็ไม่เป็นไรขอให้แค่เดินได้ก็ยังดีนะคะ อยากไปไหนตรงไหนก็ยังไปได้นะคะ เดี๋ยวจะพยายามนะคะของวิเศษนะคะจะพยายามช่วยเหลือเขา ให้ได้ ช่วยเหลือตัวเองได้บ้างก็ยังดีนะคะ ไม่ได้นอนนิ่งอย่างเดียวนะคะ สวยไหม โอ้ยลุกขึ้นลุกลุกขึ้นลุกขึ้นแล้วลุกขึ้นแล้ว เหนียว ป้าน น้ำข้าว กะหล่ำ วิเศษสวัสดีครับ สวัสดีครับก่อนลูกสวัสดีครับ หิวข้าวยัง หิวข้าวยัง มัมข้าวนะ เช้ามาสงสัยเขาหิวข้าวเขาเป็นเหมือนทาโร่เลยนะคะ ถ้าหิวข้าวถ้ากินข้าวช้านะเขาจะอ้วก เนี่ยเมื่อเช้าก็แบบเหมือนท้องว่างอ่ะอ้วกกันนะคะ หิวข้าวอ่ะกินข้าวกัน นี่ กินข้าวกัน เร็ว เร็วอ่ะลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมากินข้าวไปเดี๋ยวลุกกันกินข้าวนะ ไป ลุกกินข้าวกัน ลุกมามัมมามัมข้าวมา มามัมข้าวกัน อึ๊บ ไป ลุกนะ ลุกเลยหนึ่งสองสาม ลุกหนึ่งสองสาม มากินข้าวแล้วลูก ลุกหนึ่งสองสาม อึ๊บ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  อ่ะลุก หนึ่งสองสามอืด อืดเก่งจังเลยลูกเก่งมากเลย <laughs> ไม่ไหวเหรอลูกไม่ไหวเหรออีกทีนึงอีกทีนึง อีกทีนึงนะ อันหนึ่งสองสามอืดอืดไหวไหมลูกไหวไหม ไหวไหมไม่ไหว ไม่ไหวนะ ไม่ไหวนะลูกเอ้ย ไม่ไหวอะลูกเอาไปกินข้าวกินข้าวกัน กินข้าวกันนะ มองแต่ที่กับข้าว นั่งแบบนี้นะ นั่งแบบนี้จะได้สูงๆหน่อยนั่งหมอนไม่สูง หิวข้าวมากเลย แม่ทำให้ช้า ก็ไม่ช้านะ7 โมงกว่า ยังไง อิ่มแล้วใช่ไหม อิ่มแล้วใช่ไหมลูก ฮะ ดูสิ หันหน้ามาทางกล้องสิ อิ่มแล้ว กินข้าวอิ่มแล้วครับ กินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วครับ เป็นไงอะลูก มีความสุขไหม อ๋อมีความสุขเหรอ อ๋อหลับตา มีความสุขเหรอลูก สบายไหม สบายไหมลูก ฮะ เอ้ย หอมให้แล้วหนึ่งที FC อยากให้หอม หอมให้แล้วสองที FC อยากให้หอม หอม <laughs> เขาอื้อเขาฉี่แล้วนะคะเมื่อเช้า ก็คือนอนอื้อนอนฉี่นะคะ แม่ตื่นมาไม่ทัน <laughs> แม่จะหลับช่วงเช้า แล้วเช้าลูกจะอื้อจะฉี่ พอสักพักหนึ่ง ความรู้สึก ได้กลิ่นก็เลยตื่นขึ้นมา อ้าว ฉี่แล้ว อื้อแล้ว เรียบร้อย <laughs> ใช่ไหม ใช่ไหมที่หลังเรียกสิลูก ที่หลังอ่ะ เวลาปวดอื้อปวดฉี่เรียกแม่สิ รู้ไหม ฮะ รู้ไหม อื้อฉี่ต้องเรียกแม่ รู้ไหมลูก จะได้ไม่ต้องเลอะเทอะ จะไม่ต้องล้างตัวไง ต้องล้างตัวกันทุกวัน ฮะ ล้างตัวทุกวัน ฮะ รอจังเลยเราอ่ะ รู้ตัวไหมเนี่ยว่าเป็นแมวดังเนี่ยฮะ รู้ตัวไหม รู้ตัวไหมเป็นแมวดัง แมวดังทางตอแมวดังทางเพจท้าโลกผู้ไม่ยอมแพ้ ดังมากเลยตอนนี้เราอ่ะฮะ ดังทางแพลตฟอร์มตอดังทางเพจท้าโลกผู้ไม่ยอมแพ้ ฝาก FC เข้าไปกดติดตามในเรียวด้วยนะคะ เรียวยังสร้างรายได้ไม่ได้แต่คนให้ดาวเยอะมากเลยนะคะแต่ว่า คนไม่ได้เข้าไปกดติดตามเรียวประมาณนี้แม่เกียงก็ไม่ค่อยเข้าใจหรอกนะคะ ถ้าใครเข้าใจก็ บอกแม่ด้วยนะคะ ว่ายังไงฝากกดติดตามที่เรียวด้วยนะคะที่เพจท้าโลกผู้ไม่ยอมแพ้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ <laughs> จะได้มีรายได้เพิ่มหลายๆทาง <laughs> ใช่ไหม ใช่ไหม เป็นแมวดังเนี่ยอยู่ดีๆก็กลายเป็นแมวดังเนี่ยฮะ จากเป็นแมวที่ไม่มีใครรู้จักเลย ใช่ไหมใช่ใช่เหรอ ฮะถ้าคุยได้เหมือนพี่ปังปอนนี่ยิ่งหนักเลยอ่ะเขาจะคุยเหรอ คุยไหม คุยเหมือนพี่ปังปอนไหม คุยได้ไหม เนี่ยเจ็บปวดแขนขาตรงไหนบอกมาสิ บอกมาสิโอ้หลับตาหลับตาบอกอย่างเดียว ฮะ เจ็บปวดตรงไหนบอกสิ ตรงไหนบอกสิลูก <laughs> เจ็บตรงไหนปวดตรงไหนแม่จะนวดให้ อะ เจ็บตรงไหนปวดตรงไหนแม่จะนวดให้ รู้ไหมเนี่ยว่าเป็นแมวหล่อเนี่ยฮะ หล่อพอๆกับข้าวใหม่เลยเนี่ย แต่ข้าวใหม่เอาแต่ใจไง ข้าวใหม่เอาแต่ใจโวยวายเสียงดังข้าวสวยด้วย เอาแต่ใจโวยวายเสียงดัง แล้วอีกหน่อยพูดได้เนี่ยเดินได้เนี่ยจะโวยวายเสียงดังเหมือนกันไหม เอาแต่ใจเหมือนกันไหม ฮะ <laughs> ยังตอบอะไรไม่เป็น ยังตอบอะไรไม่เป็นเลย ตอบอะไรไม่เป็นเลย ต้องหัดพลิกตัวนะลูกหัดฝึกพลิกตัวให้ได้นะรู้ไหม หนูต้องสู้นะ ต้องสู้นะลูก หนูสู้มาตั้ง2 ปีกว่าแล้วหนูต้องสู้คราวนี้หนูได้ถูกทำกายภาพบำบัดแล้วเนี่ยหนูต้องสู้ขึ้นมา ลุกขึ้นมา ฝึกเดินเหมือนน้องข้าวใหม่ข้าวสวยนะรู้ไหม เหมือนน้องข้าวใหม่อ่ะข้าวใหม่กำลังโวยวายตอนเนี้ย งังงังงังอยู่นั่นน่ะ งังงังงังอยู่นั่นน่ะใหม่ๆอ่ะ แต่มานี่ใหม่ๆอ่ะงังงังอยู่นั่นน่ะ เห็นไหมได้ยินไหม อีกหน่อยเดินได้ก็จะงังงังงังเหมือนกันเนี่ย ใช่ไหม ต้องฝึกหัดต้องสู้รู้ไหมลูกลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมาสู้ ลุกขึ้นมาเดินอะ แม่จะนวดให้บ่อยๆลายเขาสวยมากเลยนะคะ ลายที่แขนเขาสวยมากเลยนี่ ลายสวย หน้าตาก็หล่อเหลาเอาการเฮ้ย เป็นพระเอก MV ได้เปล่า เป็นได้เปล่า พระเอก MV นะ ใครจะมาจ้างได้เลยครับเดี๋ยวผมจะเป็นพระเอกครับ ได้เลยครับ ผมจะสู้เพื่อ FC ครับเพื่อแม่ครับ ผมจะสู้เพื่อแม่เพื่อ FC ครับ ชีวิตน้อยๆ <laughs> ที่ต้องการความรักความอบอุ่น แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ ขอบคุณมากครับที่รักและเมตตาผมครับ ผมสัญญาว่าผมจะเดินโชว์ครับ ผมจะพลิกตัวโชว์ครับ ไหมใครทะเลาะกัน เสียงใคร เสียงใคร